กราบเรียนพี่เนวินนะคะ ปิ๊บนะคะ คุณสาระพี่เอนะคะกราบเรียนนะคะพี่น้องเพื่อนๆสื่อมวลชนสายกีฬาที่รักทุกท่านและก็แฟนบอลที่ดูถ่ายทอดไลฟ์อยู่นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่สื่อมวลชนนะคะถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดนะคะสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจแล้วก็ มาดูการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็คงจะสงสัยว่าเป็นเรื่องอะไรเนื่องว่าจะแถลงข่าวในช่วง long weekend นะคะก่อนอื่นแป้งมี2 part หลักด้วยกันนะคะ part แรกที่อยากจะพูดถึงก็คือการคัดเลือกบอลโลกที่ รอบ2ที่จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งแป้งคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่แฟนบอลชาวไทยรวมทั้งสื่อมวลชนสายกีฬาให้ความสนใจมากเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าบอลโลกฟุตบอลโลกรอบต่อไปเนี่ย ทางเอเชียเนี่ยจะมีโควต้าถึง8ทีมครึ่งคำว่าถึงเนี่ยแป้งไม่ได้ใช้คำว่าเยอะเลยนะคะสำหรับแป้งเพราะว่าในทุกวันนี้นะคะทุกทีมในเอเชียจะเห็นว่ามีพัฒนาการที่ก้าวหน้าไปอย่างมากดังนั้นเนี่ยหลังจากการจับฉลากเสร็จสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยเองเราไม่ได้อยู่ในสายที่ง่ายเลยนะคะเราต้องพบกับทีมชาติจีนทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งไปถึงบอลโลกมาแล้วถึง2ครั้งด้วยกันแล้วก็ทีมที่3ก็ไม่อาจจะเป็นสิงคโปร์หรือกวมนะคะก็แล้วแต่ผลที่จะออกมานะคะซึ่งการคัดเลือกบอลโลกรอบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ย วันแรกนัดแรกเนี่ยในวันที่16พฤศจิกายนซึ่งเป็นการเล่นที่ประเทศของเราพบกับทีมชาติจีนเป็นงานที่หินมากๆนะคะแล้วก็21พฤศจิกายนเราไปเยือนสิงคโปร์หรือกวมนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งเร่งรัดแล้วก็คิดว่าเป็นความหวังที่เหมือนกันของทุกคนของคนไทยว่าอยากจะเห็นบอลไทยไปบอลโลกซึ่งถามว่ายากไหมยากมากเพราะว่าชาติอื่นเขาก็ต้องในเอเชียก็ต้องการสิ่งเดียวกับเราและของชิ้นนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่แป้งในฐานะผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะหนักใจแป้งก็ได้เรียนปรึกษานะคะมีการประชุมบ่อยครั้งนะคะอยู่กับคุณเนวินแล้วก็คุณประวินนะคะแล้วก็ มีการพูดนะคะก็ต้องบอกว่าพูดแบบเหนื่อยใจทิ้งตัวว่าจะทำยังไงที่อย่างน้อยเนี่ยรอบนี้เราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้การจะก้าวผ่านไปให้ได้ก็คือได้เป็นแชมป์หรือว่ารองแชมป์กลุ่มเท่านั้นซึ่งยากก็ทั้งสองท่านนะคะก็ ท่านก็ทำการบ้านอย่างหนักนะคะต้องบอกว่าทำมานานแล้วตั้งแต่ทราบว่าเราอยู่สายนี้นะคะแล้วก็ ทั้งสองท่านก็มีแนวทางที่จะช่วยเหลือให้ความฝันนี้เนี่ยมันผ่านไปให้ได้ ได้หรือไม่ได้ยังไม่ทราบนะสำหรับแป้งเองก็เต็มที่นะคะก็ตอนนี้ก็จะ ฟุตบอลทีมชาตินะคะแน่นอน FIFA Day นี้ก็จะได้ดูการแข่งขัน King Cup ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นศึกหนักที่เราจะพบกัน นะคะคือในช่วง FIFA Day ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งทุกคนเฝ้ารอนะคะ